ทุกคนครับ ผมได้ของเล่นใหม่จากทาง Infinix ครับ นี่คือ Infinix Zero Flip ครับ โอ้โห น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ โดยเฉพาะคนที่เคยรีวิว Infinix มาหลาย ๆ รุ่นเนาะไม่คิดไม่ฝันครับ รอบนี้ Infinix ทำมือถือจอพับได้แล้วหูยมาดูกันหน่อยดีกว่าครับ ทุกคนอาจจะเห็นในปกมาแล้วนะว่าเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับ แต่ในวันนี้ในส่วนตัวผมเองยังไม่เห็นเลยครับว่าดีไซน์มันจะเป็นยังไงข้างในจะเป็นยังไงเอา feeling แรกกันก่อนดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับรอบนี้มาพร้อมกับ 3 กล้องเป็นไง ลองพูดคุยกันได้นะครับกับการดีไซน์การทำคอนเทนต์ให้มันดูมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้มาแกะกล่องกันก่อนดีกว่านะครับคือต้องบอกว่า Infinix รอบนี้นะครับเขาค่อนข้าง represent มากว่าเฮ้ยหนึ่งคือจอพับได้ที่แบบว่าราคาก็ค่อนข้างดีมากๆนะแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างน่าจะตอบโจทย์ต่อคนที่น่าจะชอบ feature phone นะหรือบางคนอาจจะอยากลองใช้มือถือจอพับได้ และยิ่งด้วยความเป็น Infinix ครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของมือถือสายแฟชั่นเรื่องของการดีไซน์มากๆนะจริงๆผมคาดหวังเรื่องดีไซน์มากนะว่าจะสวยขนาดไหนนะครับเบื้องต้นขออนุญาตแกะกล่องออกก่อนนะครับนี่โอเค ทุกคนดูไปพร้อมกันครับนี่ครับ จริงๆตัวนี้น่าจะยังเป็นตัวที่ยังไม่ได้เอาไปวางจำหน่ายโดยตรงนะเพราะว่าเนื่องจากอาจจะเป็นตัวที่เป็น demo ที่ประเทศจีนนะดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเราจะได้เห็นแน่ๆนะครับได้จับก่อนเพื่อนเลยนะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆในโลกก็ว่าได้นะครับอยากจะบอกไปว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้จับเลยนะครับรวมไปถึงว่ามันยังไม่ได้เปิดตัวด้วย ดังนั้นครับในรอบนี้ค่อนข้างตื่นเต้นมากส่วนตัวผมเองเนี่ยอยากรู้อยู่แล้วครับว่าเฮ้ยมันจะเจ๋งขนาดไหนกับการเป็นมือถือจอพับได้ และเป็นของทางแบรนด์ Infinix ด้วยนะครับในรอบนี้ Infinix ก็จะใช้ชื่อว่า Zero Flip Get In Now ที่น่าสนใจนะครับมาพร้อมกับแรม 16 GB นะแล้วก็ ROM 512 นะครับหน้าตาตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในข้างหน้านะครับเนี่ยมีบอกด้วยนะครับว่า cover screen นะครับหรือตัวที่พับแล้วก็อยู่กล้องหลังนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 3.64 นิ้วนะครับจอเป็น 120 Hz นี่ front camera แล้วก็กล้องหลังนะก็คือกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยแบบ 4K เลยนะค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับจอนะครับ 6.9 นิ้วสำหรับจอที่ยังไม่ได้พับนะครับและเป็นจอแบบ AMOLED ด้วยนะครับจอ 120 Hz LTPO นะเจ๋งมากครับอย่างที่บอกไปนะตัวนี้มันเป็น Extended RAM นะครับก็คือที่เป็นบอกว่า 16 GB เนี่ยคือ Extended มานะเบื้องต้นตัวนี้คือแบต 4,720 มิลลิแอมนะครับแล้วก็ชาร์จเร็ว 70 วัตต์นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องของ Minimal Screen Case นะครับที่เหมือนเขาจะโอเคเขาคงน่าจะเป็นการดีไซน์สำหรับการใช้งานในส่วนของ cover screen เนาะและที่น่าสนใจด้วยความเป็น Infinix อยู่แล้วนะครับในรุ่นก่อนๆนะครับก็จะ warranty update อยู่แล้วในรอบนี้ warranty update 3 ปีเต็มๆนะครับแน่ๆคือคุณได้ up to ถึง Android 16 แน่นอนนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากนะใน 3 ปีรอบนี้นะครับไม่แน่ใจตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ขายไทยเลยก็ได้นะ Infinix Mobile Limited ก็ประมาณนี้นะโอเค หน้าตาตัวกล่องนะถ้าคุณได้ตัวเครื่อง Zero Flip ตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะเบื้องต้นจริงๆแล้วเนี่ยโหผมเพิ่งทำแผลมาเลยนะเมื่อกี้ไปจัดไฟแล้วก็แบบเรียบร้อยเลยนะ <laughs> โดนแต่เบื้องต้นผมขออนุญาตนะครับไปหยิบตัวคัตเตอร์ก่อน
2,000 years later.
ตะแลมหยิบมาเรียบร้อยแล้วครับมาแกะกันเลยดีกว่าฮะแกะกันเลยดีกว่านะฮะว่าข้างในจะมีอะไรนะครับโอ้จริงๆค่อนข้างซีลมาดีมากๆเลยนะเราแกะตรงนี้แล้วกันนะครับ จริงๆแกะออกแค่นิดนึงนะฮะแล้วก็เรากระชากมันออกมาเลยนะครับนี่ เอาละกระชากมันออกมาครับกระชากมันออกมาและนี่แหละครับว้าว แล้วเขาจะมีตรงนี้ด้วยนะที่เราสามารถกดเปิดได้อีกทีนึงนะครับสำหรับตัวที่มันติดสติกเกอร์นะครับแล้วก็ดึงออกเลยจุ๊บนี่นะครับทุกคนให้ดูหน้าตากล่องกันหน่อยโอ้โหพลิกด้านหลังเห็นไหมสวยไหม สวยนะสวยมากนะครับ นี่สวยสวยสวยแล้วก็มาแกะกันเลยดีกว่านะครับอ๋อนี่ไงอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ Work with GoPro นะครับจะทำงานได้ดีมากๆกับ GoPro นะเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของ GoPro แล้วนะครับสำหรับ Infinix ในรอบนี้นะครับค่อนข้างเจ๋งมากๆจริงๆหลายๆรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะชูเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะในรอบนี้ก็ค่อนข้างชูมากๆนะครับแกะออกมาเลยดีกว่าครับมาดูหน้าตาครั้งแรก ของโลกครับ พุ่ม นี่ครับมาพร้อมกับสโลแกน Get in now นี่ฮะใช้ได้ตอนนี้เลยอุ้ยเจ๋งมากนะครับ Get in now นี่แบบนี้เลยนะครับโหตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากๆนะครับผมขอดูตัวเครื่องก่อนเลยดีกว่าทุกคนคือจริงๆผมอยากให้ดูข้างในกันก่อนแต่ว่าเบื้องต้นผมว่าข้างในก็มีแหละแต่ว่าผมขอดูตัวเครื่องหน่อยดีกว่าเพราะผมส่วนตัวผมอยากเห็นนะอยากเห็นแล้วว่าเฮ้ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับนี่คือ Zero Flip ครับจับสัมผัสแรกเฮ้ยไม่หนัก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 เลยค่อนข้างโอเคเลยครับไม่หนักมากนะครับดูเบาๆด้วยเอาละนะครับด้วยความว่าเป็น Infinix นะครับหลายๆรุ่นเนี่ยดีไซน์มาดีมากสวยมากนะครับพลิกไปเลยชุบ ในรอบซีลรอบนี้นะครับเหมือนเขาจะซีลด้านบนด้านล่างนะแยกกันไปเลยนะครับแล้วก็ต้องแกะแบบ2อันแยกออกอย่างนี้ชุบ นี่ทุกคน คือที่ผมเอาให้ดูหลายๆกล้องจะได้แบบเทียบกันดูว่าจากมุมกล้องนี้แล้วก็มุมกล้องนี้นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับสำหรับมุมกล้องนี้สวยไหม เฮ้ยสวยนะเนี่ยเฮ้ยสวยสวยครับมันเป็น feel แบบหินอะ feel แบบหินอ่อนอะประมาณนั้นนะครับคือแบบเฮ้ยแบบเล่นลายต่างๆให้มันแบบเวลาสะท้อนแสงมันจะแบบระยิบระยับใน way ที่เป็นแบบลายหินอ่อนอะ feel นั้นนะครับสวยมากนะสวยมากๆครับนี่สลัก Zero ไว้ตรงนี้ครับอุ้ยสวยนะเนี่ยสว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 ยเฮ้ยนี่สวยจริงครับอันนี้สวยจริงสีชมพูนะผู้หญิงน่าจะชอบนะครับส่วนตัวผมเองก็ยังชอบเลยฮะสวยมากนะครับนี่เลยขอบด้านข้างนะครับประมาณนี้นะฝั่งซ้ายมือจะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนจะหนาจนเกินไปดูบางๆกำลังดีนะผมว่าโอเคเลยไม่แย่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมีเป็นปุ่ม power นะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับด้านบนนั้นจะเป็นไมค์เนาะ แล้วก็ด้านล่างนะครับพอร์ต USB-C ถอดใส่ซิมนะเดี๋ยวแกะออกอีกทีหนึ่งว่าใส่ได้กี่ซิมนะครับทางนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นมือถือจอพับได้เราต้องทำอย่างนี้ครับ นี่โอ้โหเล็กกระทัดรัดครับเฮ้ย material ดีนะ เฮ้ยโอเค เฮ้ย material ดี ดีโอเคครับโอเครอบนี้ Infinix ทำได้ดีครับน่าสนใจมากนี่แล้วก็สลักตรง Infinix ตรงนี้เลยนะครับ นี้เลย อุ้ยสวยสวยสวยครับสวยสวยอันนี้สวยจริงๆอันนี้ชอบชอบชอบทุกคนคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเอาล่ะเปิดเครื่องเลยดีกว่าครับมา ฝั่งนี้ขึ้นด้วยนะนี่ขึ้นเป็น Infinix อย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็ขึ้นเหมือนกันเนี่ยให้เห็นข้างหน้าข้างหลังเลยอย่างนี้ เฮ้ยขึ้นพร้อมๆกันด้วยนะเนี่ยโอ้โห เหมือนเป็นแบบ cover screen กันจริงๆอ่ะแต่อันนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ระหว่างตั้งค่านะ เดี๋ยวแกะกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมมาแกะกล่องกันหน่อยดีกว่าครับ มาข้างในมีอะไรบ้างฟืบหุย เหมือนมีมือถืออีกเครื่องเลยฮะ <laughs> เอาละครับนะเดี๋ยวดูตรงกล่องเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นสายแน่ๆแหละนะครับ มาดูกันว่าเป็นสายแบบไหน ชึบUSB A USB C ปกตินะครับประมาณนี้ข้างในเป็นสีส้มให้เห็นใกล้ๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หัวชาร์จครับโหใหญ่อยู่นะเนี่ยหัวชาร์จน่าจะชาร์จเร็วนะ ถ้าตามสเปคนะครับที่อ่านเมื่อกี้ก็คือ 70 วัตต์นะครับ หัวชาร์จก็น่าจะเป็น PD 70 วัตต์เหมือนกันนะครับ มาดูกันชึบแกะต้องแกะฝั่งนี้สิ เป็นหัวปลั๊กแบบนี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับวางไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาดูกันจะเป็น cover screen จะเป็นฟิล์ม จะเป็นอะไร ลุ้นกันหน่อยชึบเฮ้ย ทุกคน อุ้ย แถมมาเลยเหรอ พี่ถามจริง คือในเซตนี้ก็คือจะให้ตัวนี้มาเลยเหรอครับโอ้ยเจ๋งมากนะเฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเค เพราะปกติเวลาเราต้องซื้อพวกอะไรแบบนี้มันไม่ได้แถมมาให้แน่ๆอยู่แล้วอ่ะมันแถมตัวเคสมาให้เลยแล้วเคสแยกแบบนี้ด้วยอ่ะซึ่งแบบแน่นอนอ่ะคนซื้อตัวที่เป็นแบบ Zero Flip หรือรุ่นที่มันไม่ได้ฮิตติดตลาดนะตอนนี้หรือเพิ่งเข้าไทยอ่ะครับเหมือนตัวเนี้ยแน่นอนคนอาจจะยังไม่รู้จักคนจะยังไม่ได้เตรียมทำเคสกันแน่ๆหลายๆแบรนด์คงน่าจะยังไม่มีถูกไหมหาซื้อเคสยากแน่นอนนะครับดังนั้นก็โอเค พอมีตัวนี้แถมมาให้ก็อุ่นใจไปในระดับหนึ่งเลยสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ย worry เรื่องเคสนะที่ผมโอเคมากนะครับและดีมากกับการแถมเคสมาให้นะฮะอุ้ยแล้วเคสก็คือแบบทำมาเพื่อ Infinix Zero Flip ที่เป็นสีชมพูด้วยนะก็คือสีชมพูสีชมพูแบบนี้เลยอ่ะเจ๋งมากและสวยมากทุกคนคือมันสวยมากนะครับเนี่ยสวยมากนะครับให้ดูฝั่งนี้ด้วย สวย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 มากครับสวยมากนี่โหแล้วแบบดูดิ material case ยังดีอ่ะโหคือแบบ เป็นเหมือนแบบผ้าไหมถักอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันสวยมากเลยนะแล้วสลัก Zero ด้วยตรงนี้แบบเอาไว้จับอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะเจ๋งมากนะครับสวยมากสวยมากอันนี้ลองใส่เคสถ้าจะซื้อเคสแบบนี้ผมว่าน่าจะหลักพันอ่ะถ้าต้องซื้อเคสแยกแบบเนี้ยเราต้องทำมาเพื่อรุ่นเนี้ยคือน่าจะหลักพันได้อ่ะคืออ่ะหลัก 300-400 ก็คงน่าจะยากอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้คงน่าจะคืออย่างน้อยๆเพื่อป้องกันตัวเครื่องด้วยราคามันก็เอาเรื่องดังนั้นก็ควรจะต้องแบบมี cover screen มีการป้องกันที่แบบว่าดีๆหน่อยนะซึ่งตัวนี้ก็ทำมาเพื่อ Zero Flip จริงๆครับนี่เห็นไหม นี่ฮะพอใส่เคสแล้วก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ดูกระทัดรัดเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้หนักขึ้นกว่าเดิมเยอะเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เลยเฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเคสวยนะครับ อุ้ยแต่ตัวนี้มันเหมือนจะหลวมๆหน่อยโอเคเฮ้ยแน่นละ เรียบร้อยประมาณนี้ โอเค ใส่เคสแล้วก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะครับ แกะข้างในเคสมีอะไรอีกไหมไม่มีนะครับหมดแล้วประมาณนี้หลักๆภายในกล่องก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เก็บกล่องไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวคร่าวๆนะลองใช้งานตัว Zero Flip นะโอ้ยชื่อคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ชื่อเป็นแบบว่า Zero Flip นะก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แน่นอนคือ Flip อยู่แล้วแหละFlip แบบนี้ เจ๋งมากๆ มาดูกันหน่อยดีกว่าครับ ข้างในทำอะไรได้บ้างนะ อย่างแรกที่อยากลองจริงๆจะเป็นเรื่องของกล้องเลยนะครับ เพราะตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ 4K 60 frame rate ด้วยนะ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับ คือปกติแล้วเวลาเราทำพวกแบบเกี่ยวกับ flip สไตล์ประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเน้นที่กล้องหลังนะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายจริงๆในงานวิดีโอนะเราก็จะพับแล้วก็ถ่ายกล้องหลังซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ในรุ่นเนี้ยก็ให้ความสำคัญสำหรับกล้องหน้าด้วยเหมือนกัน ก็ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับ ตัวนี้จะมีแบบแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องด้วยนะครับ ก็มีหลายแบบมากให้เราเลือกนะครับ แล้วแต่เราเลยแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ แกนใบหน้าก็ได้นะ นี่ครับ มีเขามาบอกด้วยนะ ในแบบเหมือนแบบเป็นแนะแนวทางแรกนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ๆ มาดูกันหน่อยครับ หน้าจอด้านนอกเนี่ยก็สามารถกำหนดเองได้นะครับ แล้วแต่เราเลยปรับแต่งได้หมดเลยนะปกตินะครับหลายๆแบรนด์นะก็ส่วนใหญ่ก็สามารถปรับแต่งตรงนี้ได้แบบตามที่เราต้องการได้เลย เพราะส่วนใหญ่เราก็ชอบปรับแต่งนะ หลายๆแบรนด์เนี่ยโอ้โห คือต้องยอมรับว่ากลุ่มคนที่ใช้ flip แบบเนี้ยโอ้โหเขาชอบปรับแต่งเรื่องของ cover screen แบบเนี้ยบ่อยมากๆ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีหลาย ๆ แบบให้ทดลองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะโหก็ feel แบบต้องการอะไรน่ารักน่ารักนะครับ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งมาก แล้วก็มันก็จะมีความแบบว่าเหมือนจะ connect ไปกับหน้าจอหลักด้วย เชื่อมไปกับตัว cover screen ด้านหลังด้วยนะครับประมาณนี้นี่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเฮ้ยอันนี้ผมว่าหน้าตามันจะคล้ายกับ Mix Flip นะครับที่ผมเคยไปจับนะที่จีนนะผมว่ามันหน้าตาคล้ายกันเลยเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเห็นไหมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า touch ได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็มีมุมโชว์แสดงฝั่งข้างบนนะครับแสดงสถานะแสดงเวลาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนเป็น cover screen เล็กๆ อีกส่วนหนึ่งอยู่ด้านบนกล้องอะไรแบบเนี้ยเจ๋งมากนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีโหมด DV ครับงอโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายวิดีโอเหมือนแบบ DVO อะไรอย่างเงี้ยหรือ feel แบบการถ่ายวิดีโอสไตล์เก่าๆอะไรที่เราถืออย่างเงี้ยมันจะช่วยกันสั่นได้ดีมากๆนะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราเข้า XOS ของทาง Infinix ได้เลย แต่ทั้งนี้ผมขออนุญาตแกะไอตัวเคสออกมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราใส่เคสให้ดูอีกทีนึงนะครับทั้งนี้ผมบอกเลยว่ามันสวยจริงๆนะครับยอมรับจริงๆว่าเฮ้ยรอบนี้ Infinix ทำได้ดีทั้งเคสด้วยแล้วก็รวมไปถึงตัวดีไซน์นะครับอันนี้ยอมรับเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราทำรีวิวอีกทีนึงนะเดี๋ยวเราเอามาพูดอีกทีว่าเฮ้ยพอใช้งานจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าภาพรวมครับนี่คือความรู้สึกแรกหลังจับนะครับอันนี้ก็เป็น cover screen หน้าจอนะครับโดยขนาดอยู่ที่ประมาณ 6.9 นิ้วเนอะแล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราปิดหน้าจอปุ๊บนี่ครับทุกคนเฮ้ยชึบอ๋อมันเหมือนจะมีแบบคือมันก็จะมีเหมือนติ่งข้างบนเล็กๆเนาะมันก็คือแบบมันไม่ได้เต็มพื้นที่ขนาดนั้นนะครับนี่นะครับนะให้ดูใกล้ๆก่อนเฮ้ยสวยนะเฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเคเลยนะครับเฮ้ยสวยสวยรูปนะครับเฮ้ยโอเคโอเคครับนี่ก็จะเป็นแบบรอบนี้ผมว่าพลิก เฮ้ยพลิกเร็วครับพลิกเร็วใช้ได้เลยเนี่ยเราจะสังเกตจากไอตัวที่เป็นแบบรูปที่เราถ่ายก่อนหน้านี้เฮ้ยเร็วเฮ้ยเสถียรใช้ได้ครับอันนี้โอเคอันนี้โอเคทำได้ดีครับทำได้ดีแล้วก็งานวิดีโอนะครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็คือแบบไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับตัวนี้ถ่ายวิดีโอ 4K ได้แน่ๆนะแต่เรากดตั้งค่าก็ได้นะครับเราสามารถปรับปรุงความละเอียดสูงสุดของตัวนี้ได้นะครับ เอาจริงๆตัวนี้เป็น 4K 30 frame rate หรอเอาหรอโอ้ยว่าเป็น 4K 60 นะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับงานวิดีโอ 4K นะฮะเฮ้ยประมาณนี้ครับวิดีโอ 4K ครับสำหรับตัวนี้เห็นไหมชึบเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับทดสอบ 1 2 3 4 นี่เป็นการอัดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราถือประมาณนี้เลยเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีติ่งข้างบนนะเวลาเราอัดเวลาแบบถ่ายนอนๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ว่าโดยรวมก็โอเคครับแล้วก็ไหนมีอะไรให้เล่นอีกบ้างนะครับแน่นอนว่าโอเคปรับปรุงวิดีโอเฮ้ยปรับปรุงคุณภาพวิดีโอได้เลยนะเหมือนจะเป็น AI ในการปรับแต่งเนาะกันสั่นไหวปิดกันสั่นก็ปิดได้นะครับแล้วแต่เราเลยคือทั้งเนี้ยมันทำหน้าต่างใน resolution เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเคคือมันอาจจะปรับ resolution มันไม่แน่ใจเหมือนกันมันปรับได้ขนาดไหนนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมุมกล้องนะครับประมาณนี้ 0.6 1 1.2คือจริงๆวันนี้ก็อาจจะไม่ได้อธิบายถึงสเปคเยอะมากนะเดี๋ยวเราอธิบายอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่ดีมก็จะอธิบายในส่วนของสเปคแบบเต็มที่แล้วก็ลองใช้งานขึ้นภาพให้โชว์เยอะๆนะแต่ส่วนตัวผมเองอยากลองครับแค่อยากลองเฉยๆเหมือนคนที่อยากแบบจับครั้งแรกแล้วเฮ้ยมันเป็นยังไงนะประมาณนี้ครับคูณ1ถ่ายวิดีโอคูณ1ก็จะประมาณนี้มี 1.2 เท่าด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ultra wide ได้ครับเหมือนจะปรับ resolution ไม่ได้นะแบบว่า 16:9 1:1 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะต้องไปปรับในแบบหน้าจอหลักนะลองดูมันเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอหลักชึบอันนี้เปลี่ยนมาเป็นหน้าจอหลักเหมือนมันจะกลับเข้ามาที่หน้าเราเหมือนเดิมนะครับเหมือนว่าแบบสมมุติเราต้องการอยากจะถ่ายแบบถ่ายหน้าอยู่แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยยังไงมันก็จะไม่ใช่กล้องหลังอยู่แล้วอ่ะถูกไหมเวลาเราพลิกมาด้านหน้ายังไงมันก็ต้องเป็นกล้องหน้าอยู่แล้วนะจะเป็นกล้องหลังไปไม่ได้อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเขาตั้งค่ามาเพื่ออย่างนี้เลยโดยตรงนะอันนี้เปิดกันสั่นอยู่สมมติปิดกันสั่นไปนะครับเนี่ยถ้าปิดกันสั่นอ่ะกล้องหน้าเห็นอย่างที่ผมบอกไปครับตัวเนี้ยกล้องหน้ามัน 4K 60 ครับแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยมัน 4K 30 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนเขาจะเน้นที่กล้องหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ค่อนข้างแปลกใจครับไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะต้องรออัปเดตทั้งนี้ก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนรอดูนะรอดูตอนรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าสมมติสลับเป็นกล้องหลังแบบนี้นะครับอ่ะยังเป็น 4K 30 อยู่นะครับจริงๆผมว่าปรับ resolution ได้นะสำหรับเนี้ยน่าจะปรับได้นะครับอันนี้มี frame rate อัตโนมัติ FPS อัตโนมัติด้วยนะครับ auto focus เขาใช้ AI นะนี่นะครับแล้วก็ลายน้ำต่างๆทำได้หมดเลยเพิ่ม AI นะครับนี่สมมุติเราถ่ายอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบกดตรงเนี้ยเพื่อให้แบบโชว์ด้านหลังก็ได้นะครับตอนนี้ก็น่าจะโชว์ด้านหลังอยู่นะสมมติผมถ่ายฝั่งนี้อยู่นะครับอันนี้ให้เห็นตรงนี้แล้วตอนนี้โชว์ด้านหลังกล้องฝั่งนู้นอยู่นะครับแล้วก็โชว์ฝั่งนี้ไหมแบบนี้เลยเจ๋งไหมนี่นะครับมันก็ขึ้นโชว์แบบนี้แหละฮะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนงานเป็นงาน DV เราต้องถ่ายอย่างนี้ อุ้ยงาน DV จะมีตัวที่เป็นแบบฟิลเตอร์ให้เราด้วยนะเออเจ๋งนะ <laughs> มีฟิลเตอร์แบบนี้มาด้วยโหมันเหมือนถ่ายแบบถ่ายวิดีโอสมัยเก่ามากอะทุกคนดูดิเป็นฟิลเตอร์แบบเนี้ย เราสามารถปรับให้มันโชว์ข้างบนได้ไหมอ๋อแต่ถ้าสมมติแบบเราทำให้มันอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะบอกให้เรากลับให้เป็นแนวนอนอย่างนี้เหมือนเป็นโหมดของตัวเองเลยอะเจ๋งไหมก็คือแบบเป็นโหมดของตัวเองไปเลยนะครับมันจะไม่โชว์นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องปรับให้มันโชว์ก่อนไหมจะลองดูแต่นี้ก็แบบเป็นฟิลเตอร์ที่สามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะสำหรับฟิลเตอร์นี้ปิดโหมดนี้ไปแต่จริงๆอ่ะสมมติเราแบบไม่อยากให้เปิดโหมดเนี้ยจริงๆโหมดนี้มันเหมือนเพิ่มฟิลเตอร์มาเฉยๆอ่ะสมมติแบบเป็นโหมดนี้นะครับทีนี้ก็ทำแค่นี้ก็ได้นะครับคือพลิกสมมติพลิกอันนี้ขึ้นมาเฮ้ยเร็วอยู่นะเฮ้ยใช้ได้เลยดูดิ ชึบเข้าโหมด DV ชึบเข้าโหมด DV เพราะว่าตัวนี้เห็นเขาบอกในตัวเลขสเปคนะเขาว่าสามารถพับได้เนี่ยแบบเนี้ย 400,000 ครั้ง แบบไม่เป็นอะไรอ่ะ 400,000 ครั้งอ่ะเจ๋งมากๆนะครับโอ้ยใช้ได้เลยชอบชอบชอบแล้วก็นี่ก็คือแบบสมมติพลิกอย่างนี้แล้วก็จะเป็นโหมด DV นะครับสำหรับงานถ่ายแบบนี้นะเฮ้ยเจ๋งๆนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับงานกดวิดีโอกล้องหน้าอย่างที่ผมบอกไป 4K 60 กล้องหลัง 4K 30 ทั้งนี้เดี๋ยวรอรีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันจะคุณภาพต่างกันมากขนาดไหนนะครับแต่โดยรวมผมว่ากล้องหลังน่าจะดีกว่าอยู่แล้วเนาะงานถ่ายภาพครับก็ประมาณนี้ก็ตาม UX UI ของทาง Infinix อยู่แล้วนะจะมีโหมดบุคคลแล้วก็โหมด AI Cam นะซึ่งสำหรับกล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดสูงสุดคือทุกคนดู 50 ล้านพิกเซลทุกคนคือกล้องหน้าตัวนี้มัน 50 ล้านพิกเซลเลยเหรอเดี๋ยวกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันโอ้ยใช้ได้เลย อันนี้คือผมไม่รู้เลขสเปคขนาดนั้นเลยนะทุกคน เอาจริงๆผมไม่ได้อ่านเลขสเปคมาเยอะขนาดนั้นก็อาจจะแบบดูจากตัวหน้ากล่องด้วยแล้วก็โหเจ๋งมากครับเจ้า 50 ล้านพิกเซลด้วยนะความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัวนี้ผมจะถ่ายรูปแล้วก็แบบเปิดตัวนี้กดปุ๊บกดเปิดอะไรอย่างเงี้ยเปิดก็จะเห็นเดี๋ยวดูนะผมจะกดเปิด 3 2 1 เปิดเร็วอยู่นะปิด 3 2 1 เปิด ประมาณนี้ค่อนข้างใช้ได้ครับ แล้วก็มีโหมด AI ของตัวเองด้วยนะฮะจับภาพเคลื่อนไหวนั่นนู่นนี่มีครบหมดเลย AI เพิ่มประสิทธิภาพสีนะครับ ตัวนี้เหมือนจะ Optical Zoom ได้ 2 เท่านะสำหรับ AI ธรรมดา สมมติเป็นเลนส์ Portrait อ่ะ2เท่านะครับ ความละเอียด 50 ล้านนะครับ Optical Zoom 2 เท่า โอเค ประมาณนี้อุ้ยเหมือนเห็นโหมดแปลกๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ เมื่ออยู่กับที่โหมดขาตั้ง อ๋อ นี่สลับแบบประสิทธิภาพมืดนะ ก็คือแบบถ่ายโหมดกลางคืนนั่นแหละ โอเค แล้วก็นี่ครับลูกเล่นของตัวนี้แน่นอนนะครับ ในฝั่ง Infinix เนี่ยยัดใส่มาเยอะแน่นอนนะ มี Sky Shop นะวิดีโอคู่นี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับโหรอบนี้ก็คือถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังได้เลยนะคุณภาพสูงมากๆ แล้วก็โอเคโหมด macro นะครับโหมดมืออาชีพปรับแต่งทุกอย่างได้เอกสาร เปิดรับแสงนานที่น่าสนใจแน่นอนครับ เอาเพื่อถ่ายพวกเนี่ยเส้นขอบฟ้านั่นนู่นนี่อะไรถนนน้ำตกอะไรประมาณนี้นะครับที่เจ๋งแจ๋วนะแล้วก็แน่นอนครับโหมด GoPro สำหรับใครที่มี GoPro อยู่แล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธจบใช้เป็นตัวมอนิเตอร์ได้ใช้เป็นการใช้งานที่แบบเรียกได้ว่า seamless สุดๆ ก็คือแบบไร้รอยต่อสำหรับการที่ใช้สำหรับตัว GoPro นะใครที่ใช้ GoPro อ่ะแล้วอยากได้แบบมอนิเตอร์เหมือนจะต้องเป็นตัวเนี้ยมันน่าจะจบที่สุดแล้วอ่ะget ไหมแบบมันไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มอ่ะอะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็โดยรวมๆนะสำหรับการ touch screen นะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวลองดูสเปคคร่าวๆหน่อยดีกว่านะครับจริงๆตัวเลขสเปคอะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเท่าที่ผมรู้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นชิปอย่างตัว Dimensity 4020 นะครับแรมเนี่ยคือการ Dynamic RAM เพิ่มขึ้นนะเป็น 16 กิกนะครับกล้องหน้ากล้องหลัง 50 ล้านนะครับแบต 4,720 มิลลิแอมนะครับหน้าจอก็ใช้ได้นะครับโดยรวมๆก็ประมาณนี้นะแต่ว่าความจุค่อนข้างเยอะนะ512 กิกนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรปัจจุบันเป็น Android 14 นะสำหรับรุ่นนี้โอเคคือจริงๆก็ต้องบอกว่าเท่าที่ลองจับมาดูแล้วนะครับโดยภาพรวมนะจับมาสักพักหนึ่งแล้วนะร้อนนิดนึงนะในฝั่งหน้าจอเพราะเนื่องจากเป็น cover screen ส่วนใหญ่มันจะร้อนอยู่แล้วนะสำหรับตรงนี้นะก็โดยรวมๆครับผมว่าโอเคเลยน้ำหนักเบากระทัดรัดพอสมควรดีไซน์ดีสวยมากอันนี้สวยจริงๆนะคือแบบดูดิ มันถืออย่างนี้แบบสบายมากๆอะทุกคนคือแบบมันสวยจริงๆนะสำหรับตรงนี้นะครับชอบครับอันนี้ชอบจริงๆแล้วก็ในด้านของเรื่องการที่มี AI นะครับเข้ามาในตัวเครื่องตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ AI Media นะการที่สามารถใช้งานฝั่งของการเสพสื่อเสพคอนเทนต์ที่มี AI เข้ามาช่วยด้วยนะครับค่อนข้างเจ๋งมากๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ AI Live นะครับ AI Assistant เดี๋ยวเรามาเจาะลึกอีกทีในรีวิวแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเองก็ค่อนข้างชอบครับในการที่ Infinix ลงมาเล่นตลาด Flip ในรอบนี้นะทุกคนคิดยังไงนะครับเดี๋ยวลองพับสัก 2 สัปดาห์แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าเฮ้ยมันจะเจ๋งขนาดไหนสำหรับตัวนี้แล้วก็เฮ้ยเมื่อเทียบกับหลายๆแบรนด์นะครับในท้องตลาดผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าสนใจมากกับการลงมาเล่นตลาดแล้วนะและราคาก็เกริ่นๆไว้ว่าก็ค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับรุ่นนี้นะครับโดยภาพรวมทุกคนคิดยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ Infinix Zero Flip นะครับรอติดตามรีวิวจากพี่ดีมได้เลยนะแน่นอนว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปวันนี้ผมมาแกะกล่องเท่านี้แล้วเดี๋ยวส่งต่อตัวนี้ให้พี่ดีมอีกทีหนึ่งนะครับยังไงรอติดตามกันได้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครชอบนะครับและก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆถัดๆไปของ ZZT I ZIXZESTER แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ครับเจอกันครับสวัสดีครับ